ความรู้สึกเขาตอนนี้เลยนะจ๊ะ ความรู้สึกเขาตอนนี้เลย เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณจ๊ะ The Moon Queen of Cups Six of Wands ความคิดเขาตอนนี้เขาคิดมาก เขาคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณ ในยามค่ำคืนเขานอนไม่หลับเพราะคิดถึงคุณ และเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ในใจเขา ในตอนนี้ที่คุณพบคลิปนี้อยู่ เขาก็คิดถึงคุณค่ะ Ten of Pentacles Temperance Queen of Wands เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องสร้างอนาคตสร้างครอบครัวหรือคิดเกี่ยวกับเรื่องที่จะ action กับคุณ ไปในทิศทางของความรัก บอกรักคุณยื่น ความสัมพันธ์ให้กับคุณ Five of Swords แต่เขาก็เครียดคิดมากคิดหนัก เพราะว่า Two of Wands เขาทำได้แค่รอและส่องคุณในโซเชียลเท่านั้น Eight of Pentacles เขาทำได้แค่นี้จริงๆ ทำไมเขาถึงไม่กล้า action ล่ะ คิดมากอะไร ทำได้แค่ส่อง แล้วก็หลงไหลได้ปลื้มคุณ คิดถึงเรื่องของอนาคต ต้องการคุณอยากมีคุณ แต่ทำไมเขาไม่ action อะไรล่ะ ไหนดูซิ Nine of Pentacles Nine of Cups King of Wands เขาก็จะบอกอยู่หลายครั้งนะ เขาจะบอกอยู่หลายครั้งนะ The Empress Six of Wands Five of Wands เขาจะบอกคุณหลายครั้ง เขาหาโอกาสไม่ได้นะ คุณต้องเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะ เขาจะบอกคุณหลายครั้งอยู่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้รักคุณแบบเพื่อน เขารักคุณแบบชู้สาว คุณคือตัวจริงของเขา เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิต เขาต้องการคุณมากๆ แต่ทุกครั้งที่เขาจะบอกมันก็มีเหตุที่จะต้องแบบไม่กล้าบอกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ยังบอกไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นคนที่แบบแอบรักแอบชอบกันอย่างนี้ต่อไปนะคะ เขารักคุณนะ เขารักคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณแล้วเขาเครียดคิดมาก วิตกกังวลในความสัมพันธ์นี้นะ The High Priestess เพราะว่าความสัมพันธ์นี้ต้องเป็นคนในความลับของกันและกัน แล้วก็ต้องต่างคนต่างอยู่มารวมครอบครัวกันไม่ได้ Nine of Pentacles นะ Wheel of Fortune แต่เขาก็มีหวังนะ เขามีความหวังว่าเขาจะรอคุณได้ เมื่อถึงเวลาคุณกับเขาก็จะสมหวังกันอย่างแน่นอน มีการรอกันได้นั่นเองค่ะ